ตั้งแต่ตื่นนอนจนนอนหลับไปเนี่ย มันทุกข์กี่ครั้ง มันทุกข์จะนับไม่ถ้วน นะ เนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูนะค่อยรู้สึกไป มันทุกข์อยู่ที่กายหรือมันทุกข์อยู่ที่ใจ ทางกายนะมันหนีไม่ได้อยู่แล้วแต่ทางใจเนี่ยบางที ทุกอย่างก็สบายหมดนะแต่ใจมันก็ยังหาเรื่องทุกข์จนได้ใจมันก็รู้สึกขึ้นมานะว่าถ้าใจมันไม่ทุกข์แล้วใครมันจะทุกข์ ร่างกายเป็นวัตถุ ถ้าจิตใจไม่เข้าไปจับนะร่างกายมันจะแก่จะเจ็บจะตายอะไรเนี่ย มันก็ไม่ทุกข์ร่างกายไม่เคยบ่น รู้สึกไหมร่างกายไม่เคยบ่นเลย ร่างกายหิวข้าวร่างกายไม่ได้บ่นนะ ร่างกายก็อิดโรยอ่อนแอหมดเรี่ยวหมดแรงไป ร่างกายเหน็ดเหนื่อยเนี่ยร่างกายไม่ได้บ่นเหงื่อโซมตัวร้อน ทุกข์ทรมานอะไรเงี้ย ร่างกายไม่เคยบ่นเลย เลยหิวร่างกายก็ไม่เคยบ่น อิ่มเกินไปร่างกายก็ไม่เคยบ่นนะปวดหือปวดฉี่ร่างกายไม่บ่น ร่างกายไม่เคยบ่นเลย แต่ร่างกายมันเป็นมีความทุกข์อยู่ในตัวมันแต่มันไม่บ่น จิตเนี่ยสิ บางทีมันไปรู้อะไรเข้านะมันก็ไปทุกข์แทนสิ่งนั้นไปวุ่นวายกับสิ่งนั้น พอร่างกายเราไม่สบายนะจิตก็พลอยไม่สบายไปด้วยไปยุ่งกับเขาทุกงาน หรือไม่มีปัญหาทางร่างกายมีปัญหาเรื่องอื่นจิตก็ทุกข์จนได้ เช้าขึ้นมาก็ฟังข่าวนะดูข่าว โอ้ติดโรคระบาดเท่านั้นเท่านี้นะจิตก็ทุกข์ละกลุ้มใจ เมื่อไหร่มันจะหายสักทีโรคนี้เราจะได้ใช้ชีวิตอย่างเดิม ใจมันก็จิตนั่นแหละเป็นตัวทุกข์มันอยากให้ โรคนี้ยุติไป ในขณะที่ร่างกายนะไม่เคยบ่นเลยเรื่องโควิด งั้นตัวจิตนี่แหละเป็นตัววุ่นวาย งั้นถ้าเรา เรียนรู้ลงมาได้ถึงจิตถึงใจจริงๆนะ เราก็พ้นทุกข์ได้ จะเรียนรู้ให้ถึงจิตถึงใจนะจะใช้วิธีอ่านตำราเอาก็ไม่รู้เรื่อง จะฟังเทศก็ไม่รู้เรื่องนั่งคิดเอาจิตเป็นอย่างโน้นจิตเป็นอย่างนี้ก็ไม่รู้เรื่อง มันต้องเห็นสภาวะจริงๆว่าจิตมันเป็นยังไง ต้องเห็น งั้นไม่มี วิธีการอื่นเลยนอกจากการเห็น คำว่าเห็นอย่างถูกต้องเห็นอย่างแจ่มแจ้งนะมันตรงกับคำว่าวิปัสสนา วิปัสสนาวิแปลว่าแจ้งปัสสนะว่าการเห็น การเห็นแจ้ง เห็นแจ้งในความจริงของร่างกายของจิตใจอะไรเนี่ย ร่างกายนี่พอเราเห็นแจ้งแล้วนะเรารู้เลยมันไม่ได้ มีสาระแก่นสารอะไรมันเป็นตัวทุกข์เฉยๆ แต่มันไม่ใช่ตัวคร่ำครวญ ตัวจิตนั่นแหละเป็นตัววุ่นวายก่อปัญหาตลอดเวลา เพราะฉะนั้นถ้าเราฝึกจิตฝึกใจของเราได้นะ ฝึกสำเร็จฝึกได้ดีนะ เราจะไม่ทุกข์